เอาละครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Final Fantasy BE War of the Vision นะครับ ก็จริงๆปกติผมจะมาอัปเดตเนี่ย ทุกครั้งเลยที่มีการ อัปเดตอะไรก็ตามในเซิร์ฟเวอร์เกมของ Global เนาะแต่รอบนี้เนี่ยเพลินวันนี้ล็อกอินเข้าไปก็เห็น shard ของ unit ตัวนี้แจกเลย ก็เลยรู้ว่าอีเวนต์ของน้อง Lucia เข้าแล้วนะครับ ก็ด้วยความเห่อก็เลยเอาตัวนี้มานั่งเล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่จริงๆอ่ะผมดูใน tier ที่เป็น tier หนึ่งของเกมนี้ในเซิร์ฟ ญี่ปุ่นเนาะก็เล็งตัวนี้มานานแล้วกับ Assassin อีกตัวหนึ่ง ที่เก็บไอตัวไวซอลหรือตัวเพชรนั่นอะไว้ในอีเวนท์ที่แล้วถ้าใครสังเกตผมไม่เปิดหาซิดเลย เพราะว่าส่วนตัวชอบตัวนี้มากกว่าเนาะ ด้วยความที่ มันเป็นตัวเมีย <laughs> เป็นผู้หญิง ก็เลยว่าเออตัวนี้น่าเก็บกว่า แล้วมันดูแบบเซ็กซี่ดูดีกว่า แถม ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเป็น unit ธาตุลมที่มีความเป็น gunner double gunner ด้วยนะ แล้วก็มีความเป็น hunter ละมอง ซึ่ง double gunner กับ hunter เนี่ยทำให้ มันมีความสามารถในการที่ว่ายิงแรงจาก hunter แล้ว double gunner คือยิงถี่ แล้วยิงไกลได้ถี่ได้แล้วก็แรง ส่วน Monk เนี่ยทำให้เกิด mobility ที่สูง แล้วก็ มีความสามารถในการฟื้นฟูระดับหนึ่ง รวมถึงมี skill ที่แบบเป็น passive skill ที่แบบพอใช้ได้บ้างมั้งผมก็ไม่รู้แต่ผมชอบของ Hunter มากกว่าเนาะ อ่ะ มาดู stat ของตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นด้วย Limit Burst ก่อนเลย คือถ้าไม้ตายมันนั่นนะคือ deal heavy damage เนาะ to target รัวๆเลย คือยิงปืนแบบกระจายออกไปกี่เม็ดไม่รู้พุ่งเข้าไปใส่อะ damage นี่แรงมากเลยนะ แล้วก็มีโอกาสที่ทำให้ unit ที่โดนเนี่ยขยับไม่ได้ แล้วก็ action อะไรไม่ได้เลย ก็เหมือนยืนตายไปเลยอะ เออซึ่งค่อนข้างดีมากนะครับ แล้ว stat เมื่อ อัพ job ครบนะ แล้วก็ limit break ครบ จะมี HP ที่ 1,812 ซึ่งน้อย <laughs> ตายเร็วตัวนี้ Glass Cannon ที่แท้ true นะครับตัวนี้ ส่วน TP ให้ที่ 130 ก็ถือว่าเร็วนะ unit ตัวนี้เร็วใช้ได้เลย AP ให้ที่ 123 ก็โผล่มาก็ได้ใช้ท่าได้เลย ใช้ท่าหลายท่าได้เลยแหละ ส่วน Move 3 Jump 1 อันนี้ก็ปกติเนาะ Luck 134 Attack ให้ที่ 248 แล้วก็ Magic ให้ที่ 69 Speed 58 ซึ่งก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็กลางๆเนาะในสองค่านี้แต่ Attack นี่ถือว่าสูงนะ Dex 202 ใช้ได้เลย Range 4 ระยะยิง 4 ก็ถือว่าสวยเลยล่ะ cost แค่ 80 เอง นะครับ แล้วตัวนี้ถ้าเราอัพเลเวลให้มันถึง 40 เนี่ย จะได้ Attack บวก 10% แล้วก็ Earth Healer อีก100อีก 15%ซึ่งเอาไว้ฆ่าธาตุดินเลยละ Attack ที่บวกเข้ามา 10%เนี่ย ตัวนี้ทบเข้าไปก็น่าจะได้ไปอีก 50 point โดยประมาณนะ ก็จะกลายเป็น 200 ไปปลายใกล้ๆ 300 แต่ยังไม่ถึง 300 นะ 298 90 ถ้าปัดลงก็ 297 โดยประมาณ แล้วถ้าเราอัพใส่ status bonus ที่อยู่ใน ability board ครบเนี่ย จะได้ attack เพิ่มอีก 23 ก็กลายเป็นตีว่ากลมๆ 320 นะ แล้วก็ Dex 51 Luck 61 Critical 35เมื่อกี้เราตีกลมละเป็น 320 แล้วบวก Attack 20% ก็บวกเข้าไปอีก 60 66 โดยประมาณนะครับ ก็ว่าง่ายๆก็ <laughs> จาก 320 บวก 66อ่ะ380 กว่าก็ยิงไส้แตกอารมณ์นั้นเลย ตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ส่วนท่าที่เรียกว่าท่าโดดเด่นเนี่ยคือท่า double shot นะ เป็นท่านี้ ขวาบนตรงนี้ double shot double shot เนี่ยจะเป็นท่าที่ทำ heavy damage รัวๆเลย ให้กับ unit 1เป้าหมายในระยะ3ช่องห่างจากเราเนาะ3กับ 4 ช่อง แล้วก็ความสูงแค่ 2 ก็คือความสูงสูงเกินจะยิงไม่โดนนะท่านี้แต่ก็ถือว่าแรงมากใช้ AP 28 เนาะใช้ได้ 3 ครั้งก็ถือว่าดีเลยล่ะ ส่วนท่าที่ผมว่าดีรองลงมาแล้วผมค่อนข้างให้ความสนใจก็คือ horizontal shot นะครับท่านี้ damage ที่ทำเป็น damage M เนาะยิงในระยะ high 2 แต่ว่าไอรูปแบบการยิงอ่ะจะเป็นยิงแบบกระจายไปด้านหน้า ซึ่งท่านี้น่าสน unit ส่วนมากเวลามันลุมตี unit ใดๆเนี่ยมันจะลุมในลักษณะที่ว่ายืนห่างๆในลักษณะแบบนี้อันนี้กวาดทีเดียวหมดเลยนะครับ กับอีกอันนึงที่น่าสนใจคือ Quad Shot ไอ้ตัวเนี้ยที่บอกว่าน่าสนใจเนี่ยเพราะว่ามัน deal small damage ก็จริง แต่ว่ามันยิง 4 ครั้งสำหรับด่านที่เรามีปัญหาว่าต้องทำ chain เนี้ยไอ้ตัวท่านี้น่ายิงแล้วขึ้น chain นะ น่าจะขึ้น chain 3 เลยล่ะ ก็เอาไว้โซสำหรับ story มันจะมี story หลาย ๆ อันที่ผมรำคาญเนี้ยต้องมานั่งทำ chain เนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่แบบเอาแก้ปัญหานี้ได้ค่อนข้างดีเนาะส่วน support จาก Hunter ก็จะมี Reflect ที่น่าสนใจเนาะเอาไว้ avoid all attack เลย พอติดปุ๊บเนี่ยคือ attack ที่เข้ามาก็จะถูก evade ทิ้งไปเลย เออก็คือไม่โดนนั่นเอง แล้วก็มี revive ของ Monk เอาไว้ชุบเพื่อน ซึ่งมีไว้ทำไมก็ไม่รู้ แต่ว่าก็ถือว่าดีกว่าไม่มีเอาไว้ชุบได้นะ กับ Super Charge เดี๋ยว Super Charge ผมไปพูดอีกหน้าหนึ่งก็แล้วกัน หน้านี้เพราะว่ามันจะมี Super Charge กับ Mega Charge ซึ่งมันท่าตัวหนึ่งเป็น Damage M อีกตัวหนึ่งเป็น Damage L เนาะใช้ได้ 4 ครั้งกับ 3 ครั้ง ก็หมายความว่าท่ายิงที่เป็นท่าไม้ตายเนี่ย ติดตัวนี่มีเยอะมากอะตัวนี้ <laughs> ก็ทุกท่าคือท่ายิงอะ ซึ่งแมตช์หนึ่งเนี่ยเรายิงเราได้ action ไม่เกิน5 action อะก็ประมาณว่ามี action ให้ใช้แบบ เรื่อยๆอะ แล้วก็ AP ที่โผล่มาก็มีเยอะด้วยก็ถือว่าน่าจะได้สแปมท่าออกมารัวๆเลยนะครับกับอันนึงที่ประหลาดดีเลยหยิบมาด้วยคือ Split Shot เพราะว่าเป็นท่าที่แบบปืนคู่ไงยิงออกมา2เส้น แต่ <laughs> ตรงกลางไม่มี damage นะแต่ข้างๆ2อันมี damage ซึ่งเอาไว้แบบ ตัวที่มาห้อมล้อมเพื่อนเราเนี่ยเกิดเพื่อนเรายืนอยู่กลางใช่ไหมแล้วมี unit ห้อมซ้ายล้อมซ้ายขวาเนี่ยยิงทะลุเลยปุ้งก็คือเพื่อนเราไม่เป็นไรแต่ข้างๆเป็น แหมดูดีนะตัวนี้ อ่ะเราพูดถึงท่าพูดถึงการโจมตีหมดแล้วคราวนี้เรามาดูการป้องกันดีกว่าเป็น unit ที่ตีรันฟันแทงไม่ค่อยเข้าทุบนี้ ถือว่าปกตินะที่เหลือมี resist หมดแต่ว่าแพ้เวท ก็คือเวทจะติดลบ15เลย แต่เอาจริงอ่ะในเชิงปฏิบัติจริงอ่ะเวทเดินให้ไปถึงตัวนี้ก่อนเพราะตัวนี้ระยะยิงไกลมากเลย แล้วระยะยิงถือว่าพิสดารใช้ได้เลยเนาะ แล้วก็แพ้น้ำแข็งเพราะเป็นตัวธาตุลมเนาะจะแพ้น้ำแข็งซึ่งก็มีมิรันดาตัวหนึ่งที่น่ากลัวสำหรับตัวนี้นะก็คือ พี่ติ๊กเขาก็พูดไว้เนาะปืนอ่ะมียิงเขาต้องยิงให้ตายถ้ามันไม่ตายเราตาย <laughs> ก็ต้องมาลุ้นกันว่าไอ้ตัวเนี้ยจะได้ยิงก่อนไหมแต่เท่าที่ดูเนี่ยโอกาสยิงแล้วไส้แตกก่อนน่าจะมีสูงมากเพราะระยะไกลเนาะอ่ะแล้วก็ลืมบอก พวกเนี้ยระยะ5นะไอ้ระยะความสูง5นะคืออยู่ข้างบนก็ไม่ใช่ว่าจะรอดนะ เป็นตัวรอบยิงที่ดีนะครับแล้วก็ ป้องกันดิน20แล้วตัวมันเองเป็นธาตุลมชนะดินอยู่แล้วและแถมยังมี Earth Q อีก 15% ก็คือมอนนี่ไส้แตกแน่นอนธาตุดินไส้แตกเลย ตัวนี้นี่แบบถือว่าเป็น unit ที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งที่เหลือก็จะเป็น resist ของพิษ resist ของไอหิน Purify ที่ทำให้หินแล้วก็ไม่เป็นกบนะ charm ติดยากแต่ติด paralyze ได้ง่าย ส่วนแพ้พวก beast เล็กๆชนะพวก beast 50% ที่เหลือก็ไม่แพ้เลยเลยก็เลยมาโชว์ไงว่า resist ของตัวนี้น่าสนมากเนาะ อ่ะ ถ้าเรา Limit Break กับถ้าเราอะไรอะ Awake Unit ครบเราจะได้ Boot of Enchantment ซึ่งตัวเนี้ย จะทำให้แรงในการโจมตีเพิ่มขึ้น 1 แล้วก็ทำให้อากิ เพิ่มขึ้น 3 turn ก็คือเป็นท่าที่เสกเข้าตัวเองเนี่ย ก็จะมี ability เพิ่มตามที่เห็นนี่เลยเนาะ แล้วก็ให้ HP 142 Defense 5 2 อันนี้ไม่ค่อยน่าโฟกัสเท่าไหร่ แต่ที่น่าสนใจคือให้ Evade 10 Agi 7ซึ่งอันเนี้ยเป็น Accessory ก็หมายความว่าถ้าตัวหลัก ใส่เกราะที่มี Defense อยู่แล้ว เราสามารถใส่นี้ทับเข้าไปได้อีก ก็เลยทำให้ไอตัวของที่ได้ชิ้นนี้ดูน่าสนใจขึ้นอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับ unit ตัวนี้เนาะแต่ว่าในรอบหน้าเนี่ยมันไม่ได้มาแค่ unit มันมาพร้อมกับตัว summon แล้วก็ Visor Card Vision Card เนาะ ซึ่งชื่อTetra ไอเซลฟินเนาะ ตัวนี้อัพเต็มแล้วถ้าเป็นตัว อะไร summon มันอัพเต็มแล้วเนี่ย ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าตัวการ์ดมันจะให้ SP 302 แล้วก็ Attack 162 Magic 35 เนาะซึ่งเพิ่ม Attack เข้าไปอีก แล้วก็เพิ่มความแม่นยำ 15 แล้วก็เสริมธาตุลม ซึ่งเป็นของ น้องตัว unit UR ที่เราได้มาเนาะ อีกอันหนึ่งที่เป็น MR น่าสนใจคือ The Road of Vigilance ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม Defense ให้ 10 แล้วก็ให้ Slash Attack กับ Party 20 ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าเก็บนะครับ แต่ unit ที่เข้ามาอีกตัวหนึ่งนี่ช่างมันเถอะ ตัว MR ตัวนั้นไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่ ก็กลางๆอ่ะมีดีกว่าไม่มีเนาะ ก็รอบนี้นี่ผมก็เอาตัวนี้มาเล่าให้ฟังก่อน ก็ ถ้าใครชอบ ก็เดี๋ยวรอดูวันอีกสัก 2 วันนี่แหละวันที่ 3 มันจะเข้าเนาะ ถ้า ยังไงใครเก็บเพชรไว้ก็น่าจะได้หยอดในช่วงรอบนี้แหละ เพราะตัวนี้ที่ผมค่อนข้าง recommend เลย ส่วนตัวชอบมากเนาะเพราะเป็นตัวผู้หญิงด้วย แถมแบบเป็นกัน double gunner ด้วยแบบผมชอบสายยิงอยู่แล้วไง <laughs> เพราะว่ามีเอลเกลเบิร์กเนาะมีเอลเกลเบิร์กก็ต้องมีตัวยิงอยู่ข้างหลัง 2 ตัวนี่น่าจะทำอะไรได้เยอะขึ้น เพราะว่าเขาอยู่ห่างเอลเกลเบิร์กไง ถ้าอัพเอลเกลเบิร์กเต็ม มันแทงได้มันมีทันไงมีทันแล้วก็ถ้าเราใส่กับการ์ดที่ทำให้ทุกคนเกิด haste เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนก็มาลุมตีมัน และไอ้พวกปืนที่ยิงอยู่ข้างหลังเนี่ยน่าจะถ้า damage ทำดีๆเนี่ย damage ถึงนี่ เราจะได้เห็นอะไรดีๆนะครับเป็นวิธีเล่น PVP ที่ดีมาก แล้วผมก็โดนแบบนั้นบ่อยมากจนรำคาญ <laughs> ก็เลยเอามา hype ให้ดูว่าตัวนี้ผมชอบจริงก็เลย เอามาพูดก่อนวันที่มันออกเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้สะสม m y v i s a l ก็สามารถหยอดเติมได้เลยสำหรับรอบนี้นะ แต่ส่วนตัวก็ขอ เอาประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับก็สะสมไว้น่าจะหยอดได้ 5 ที แล้วอาจจะกดเพิ่มอีกนิดนึง เติมให้กำลังใจกับผู้พัฒนานิดหน่อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะสำหรับรอบนี้ที่เอามาเล่าให้ฟังก็จะมีประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวอีกหลายวันถ้ามันมีการอัปเดตเซิร์ฟแล้วปลดล็อกน้องนี่ขึ้นมาหลัง maintenance คือเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อน ถ้าใครชอบคลิปที่ผมทำก็ จะไลค์จะแชร์จะอะไรก็ตามสะดวกเนาะใครไม่ชอบอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ บอกให้ผมทราบได้ เพราะข้อมูลที่ผมให้เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ถูกหรอก แต่หลักๆที่ผมพยายามดูตามวิกินะดูตามเว็บนอกที่เขาเล่นกันแล้วมาเล่าให้ฟังนะครับ ถ้ามีอะไรที่อยากให้ผมปรับปรุงก็บอกกันละกันนะ แล้วถ้าใครชอบจริงๆก็กดแชร์พวกคลิปที่ผมทำแล้วก็ กด ไลค์ช่องไว้ก็ได้ สั่นกระดิ่งสั่นก็ได้ไม่สั่นก็ได้เพราะผมก็ทำไปเรื่อยของผมแหละมันจะมีฮาร์ดแวร์มีอย่างงู้นมีอย่างนี้ที่ผมทำมั่วๆในช่องเนาะ <laughs> ถ้าใครชอบก็มานั่งดูกันก็แล้วกันนะครับ แล้วถ้าแชร์ไปเนี่ย เราจะได้มานั่งดูแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยมานั่งเล่นเกมด้วยกันเนาะเราจะได้มานั่งเล่นเกมด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันหน้ากันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ